สวัสดีครับพ่อพี่น้องวันนี้กลับมาพอกับบาพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวใดเนาะพี่น้อง ก็มาอยู่กับตลาดนัด บ้านนาฝายตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ ตรงกับเช้าวันอังคารที่สาม ธันวาคมสองพันหกสิบเจ็ดพี่น้อง ตลาดนัดแห่งนี้เป็นตลาดนัดชุมชนครับ กับเพื่อนเอาหัวเอาควายเข้ามาขาย ไทยบ้านครับไทยบ้านมาขายพาไปถามเบื้องข้างในนะพี่น้องเนาะว่าจะเป็นยังไงครับ ราคาจะเป็นยังไงครับ หลังจากเกี่ยวเขาแล้ว พี่น้อง ยังจิบ ขึ้นหรือลงยังไงก็ทายเบื้องข้างในพี่น้องเลยไป ครับมาอยู่กับคุณพ่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่ได้ มาสองคันเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
อันนี้คันหนึ่งอันนี้คันหนึ่งอันนี้เป็นแม่ลูกเลยเนี่ย
แม่ลูกครับ
ลูกตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวเมียโอ้สีแดง ลูกตัวไหนเฮ้ยนี่แม่เขาอะ
ลูกแรกครับ
อืมนี่เตี้ย
ครับ
นี่เตี้ยแม่
แม่ครับ
โอ้ แม่บักใหญ่เนาะหัวโล้นผมเนาะ
ครับ ว่าขาดน้ำเลี้ยง
อืม ลูกแรกลูกแรกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับ
ลูกตัวไหนนี่คือลูกเขาเนี่ย
ลูกบอกแรกกับลูกใบทั้งนั้นละมีแต่ใบแล้วครับหัวคอกนะครับ
อืม ใบก็มี อืม สีแดงดีนะเปิดเท่าไหร่แม่ลูกคู่เหนียว
ตัวนี้ผมแม่ลูกเนี่ยผมเปิดไว้สี่หมื่นสามครับ
แม่ลูกสี่หมื่นสามเนาะตัวพุ่นเด้ตัวพุ่นตัวข้างหลัง
ตัวนั้นเปิดไว้สิบเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดเนาะอืม เอาทั้งพี่ได้ที่ไหนพ่อใหญ่ ขาวๆนี่เด้
สีขาวได้สองหมื่น สอง
เป็นงัวยังไงเนี่ย
หัวเลี้ยงครับหัวมัน
อืมมีลูกกันเตี้ย
ครับมัน
อืมทุกลูกได้กี่เดือนแล้วเนี่ยฮะ
ผมได้เดือนตะปวดไปกองยี่ลี่อยู่ผมขึ้นไหนมา
เอออันนี้เด้เนี่ย
อันนี้ก็ราคาสิบเจ็ดพันกันเนี่ยครับ
สิบเจ็ดพันด้วยกันเนาะ
ครับ น้ำมันถือ
อืมโอ้หนาตึกคือกันตัวนี้ นี่ก็หมื่นเจ็ดด้วยกันเอาผู้ใหญ่บอกบอกเบอร์เนี่ยเอาผมจี้ค่อยท้ายละเอียดทีหลัง
เบอร์เจ็ด
ครับเบอร์โทรศัพท์อ่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามแปดแปด
เจ็ดสามแปดแปด
ศูนย์สองศูนย์
ศูนย์สองศูนย์ห้อยอย่างครับผม
ครับ พี่ยอดครับ
ผู้ใหญ่ออดเนาะหนองบัวแดงเนาะ
ครับ
ครับผมเอานี่เริ่มต้นไม้ครับปัตตานีตัวนี้หมื่นหมื่นเจ็ดพันครับเนี่ย
ผู้ดังโดนลึกเพิ่งออกคือบ่ใส่นั่นนี่ หลุมลึกก้อยเนี่ย
เดี๋ยวเขาจังทายกันได้ดอก ลูกคอกล้อล้อเที่ยวเอ็ด เขาออกเบิด เราอีใส่ได้เมา
อันนี้ของผู้ใหญ่ออดตัวนี้สองหมื่นสองครับทองแล้วสถานะ ทองกี่เดือนปุ๊บเนี่ย หมื่นเจ็ดพันตัวเนี้ย
โอ้ติดบ่อยู่อ่ะ ก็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 โอ้ยเฮ็ดจังไดก็บ่อยู่อ่ะ
โอ้นี่แล้วเนี่ย
อ้าวแม่นเป็นจังได
ไอ้ตัวนั่นเด้ตัวไอ้เดี๋ยวเขาจะ
นี่ตัวหนึ่งครับตัวนี้สีแดงแดงของเราครับของพญาออดด้วยกันหมื่นเจ็ดตัวนี้ครับ ราคาห้องนะพญาเนาะ
ครับผม
ตัวได้อีกอยู่ ว่าประมาณ มันได้ปียังนี่เหรอประมาณเท่านั้น งอได้จากปีแล้วนี่เหรอจากเดือนแล้วนี่เหรอ แม่สาวเนี่ยพอเก้าเดือนยัง
พอแล้วครับ
เนาะเก้าสิบเดือนนี่นะประมาณนี้เนาะ เก้าเดือนสิบเดือน ตัวนี้ครบทุกอย่างนะครับสีแดงหูโบดพร้อมด้วยเนี่ย มีตรงนี้ต้องให้นั้นเนาะ แข้งขาดี
นี่ตัวนี้มีดื้อเอาเปาะหน่อยนึงเนี่ย
แต่
ดื้อมันเอาเปาะ หน่อยนึง
โอ้นั่นน้อยเดียวนะอืมนะครับเนี่ย อันนี้แม่ลูกที่หมื่นสองครับลงห้องไว้ลูกตัวแม่แม่ลูกแรกครับ นี่อันนี้แม่อันนี้ลูกเขาอันนี้แม่ทั้งเห็นทั้งท่าอยู่เนี่ยครับ
เออเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหม
นี่ครับอันนี้แม่ครับ อันนี้ลูกทั้งท้ายเขาท้ายเบิ้ง
สัตว์ราคาถูก ได้ไหมพ่อไปเลี้ยงนะ ครับตัวละสิบเจ็ดพันครับ
ครับอันนี้ของห้อยขา สองหมื่นห้าพันครับแม่ลูกลูกตัวแม่ ตัวผู้ ครับพ่อกับห้อยขาห้อยขาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับวันนี้มาสองตัวเนาะ แม่ลูก แม่ลูกโคมหนึ่ง กับผู้บ่าวน้อยเนาะผู้บ่าวน้อยห้องไว้ตัวแดงมื่น
หนึ่งหมื่นห้าพัน
เอาเอาบอกเบอร์บอกเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สองห้าหก
ครับ
เจ็ดศูนย์หกเก้าครับ
เอา ครับเอาเบอร์รายละเอียดครับนี่ หนาอ้วน
ลองมาเสียนี่เบิ่งออกหน้าเสียวนะว่าส่งไก่
ฝากมัมพกฝากเมียแห่งครับ ซื้อเป็นไม่ได้คิด
ก็จะได้ตัวอะไรครับเด้อห้อยขาครับผม ครับมาอยู่กับอีพ่อพ่อบุญสวัสดีครับผม
ครับ
ก็ได้มาสองสองสาวเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นแม่สาวด้วยนะ
ครับ
แม่สาวมันได้จากปีแล้วบุญเนี่ย
วันที่มสองปีแล้วนะ
อืมใกล้ทับยังพ่อ
ใกล้แล้วใกล้ขึ้นแล้วบ่ได้ทับ
หื ขึ้นเราท่านได้ทับเนาะ
เนี่ยแม่มันนะ
มือนี้มากับแม่เตี่ย
อ่า
อืม อันนี้เปิดเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
สิบแปด
หมื่นแปดพันเนาะ อืม ตัวแม่ได้พ่อ
ตัวแม่ของของไฟแพงมันหมื่นสองสองหมื่นนะท่าน
อืมตัวตัวตัวแม่สองหมื่น
อ่า
อืม ตัวนี้สองหมื่น แม่ก็ทับแล้วตีเนี่ยพ่อ
มันที่ออกแล้วนะของเรานะ
มันมีลูกตีเนี่ย
เออมีลูกกระทองไง
อืม ลูกใหญ่เตี่ย ลูกที่เท่าไหร่เนี่ยฮะ ได้ท้องเนี่ย
อยากเด้อ
อืมมันจากเดือนแล้วพ่อเนี่ยท้องมันเนี่ย
มันใกล้ใกล้จะออกกันแล้วมันจะห้าหกเจ็ดเดือนนะด้วยเจ็ดเดือนเจ็ดเดือน
อืมเปิดไปเปิดไปสองหมื่นแล้ววะเตี่ยอืม
อ่า
อันนี้อันนี้หมื่นแปดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อพ่อฝากเบอร์โทรศัพท์บ่มีเบอร์บ่
อันนี้ครับ
เอาฝากนะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
หกสองเจ็ด
หกสองเจ็ด
สี่สี่หกศูนย์ศูนย์
สี่หกศูนย์ศูนย์เนาะ
ครับ
อ้าวอีพ่อขอบคุณครับผมเดือนทั้งหมดอีกทีหนึ่ง
ครับครับ จริง ครับบอสเป็นยังไง
นะครับเบื้องหน้าครับตัวนี้ห้องไว้หมื่นแปด แม่สาว หูบด นี่ห้องไว้สองหมื่นมีลูกครับเขางอมๆนี่ครับ ครับวันนี้พ่อกับพ่อเชียนพ่อเชียนสวัสดีครับผม
ครับผม
พ่อเชียนมาสองสาวเดีย
เอามาไออันนี้มันพานลูกนึงนะพ่อ
ตัวไหน
ตัวหน้าตัวเขาเอาได้ลูกได้ลูกตัวนึง
ตัวหน้านี่ มีลูกหนึ่งแล้วห่างลูกมาตัวพี่เดีย
ตัวนี้สาวน้องเขา
ตัวนี้เป็นสาวเดีย ตัวไหนตัวเนี้ย
ตัวนี้พานไว้สิบห้าพัน
อืมหมื่นห้าพัน
เออก็คุยกันได้
ได้จากปีแล้วเนี่ยพ่อ
เอามันสนสองปีแล้ว มันที่ทับแล้วล่ะจวนแล้วล่ะ
เออบือลึกก็ดีตัวเนี่ย
ครับ
แข้งขาดี
แข้งขาดีรูปร่างดีจูงเป็นแล้วว่าเขาเอาเมาออกก็ตามเมา
อืม มันจะเป็นง้อสี เขาเรียกสีอย่างเนี่ยสีสีข้าวเปลือก
โอ้สีสีข้าวเปลือกครับ
เนาะ เปิดไว้หมื่นห้าพันมาเตี้ย
ครับ
ว่าแม่สาวเนาะ
ครับ
อันนี้เด้เนี่ย
อันนี้พานลูกนึงนี่ก็เปิดไว้สิบห้าคือกัน
อืมผ่านลูกหนึ่งแต่ยังไม่ได้ทับบอกเนาะ
ก็ว่าทับแล้วนะเจ้าของเขา
อืมไปซ้อมเอาเนาะไปสังเกตเอา
เออว่าทับแล้ว
เออหมื่นห้ากันนี่ก็ดีก็ใหญ่
ครับสิบห้าพันให้กันละราคาเนื้อนั่นแหละ
อืม เอาเอาแบบสาวใหญ่สาวน้อย สาวสาวสาวนี่เอาไปทับได้เลยนี่เนาะไปทับพร้อมผสมรอรอผสม นับเช็ควันดูว่าทับมาแล้วก็รอเช็คดูอีกรอบนึง เอาพ่อบอกเลยนะ
ครับศูนย์แปดแปดสี่แปดสาม
ศูนย์แปดแปด สี่แปดสาม
หกศูนย์แปดแปด
หกศูนย์แปดแปดพ่อเชียนเนาะครับผมพ่อเชียนมาหนองภูเขาเนาะสวัสดีครับผมพ่อครับ นี่ตัวนี้ก็หน้าตาดีอยู่เด้อเนี่ยครับไทยใหญ่เนาะ
ยังไง
อืมไทยใหญ่ผสมประมาณ ดึงของเราดีอยู่เนี่ยครับเนี่ย
พระรามเด่นไม่พูดที่เลี้ยง
อืมหูอยู่นะพ่อ
หูหูจูงเมาลามเมา
อืมเป็นเมาแล้วก็ขณะเขาก็สวนเขาเอาเนาะ ปล่อยใส่หญ้าใส่เฟียง
กลับไปกลับไปขายตัวนั้น
ครับพอก็ให้ดุนให้ดุนสวัสดีครับผม มาอีกตัว
ได้มาสองตัวครับแม่ลูก
แม่ลูกเดีย
ครับแม่ลูก
เท่าไหร่แม่ลูกนะ
หมื่นหกพัน
หมื่นหกพันเอาบอกเบอร์แน่เดี๋ยวไปเบิ้งวะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
หนึ่งแปดห้า
ครับ
ศูนย์ศูนย์สามเจ็ด
ครับให้ดุนเนาะ
แม่ลูกลูกแม่ครับ
ลูกแม่ ลูกที่เท่าไหร่บุ
ลูกลูกสอง
นะ
ลูกสองครับ
ลูกสองเนาะเอาให้ดุนครับขอบคุณครับผม นี่ครับของให้ดุนครับเราห้องไว้หมื่นกับอีกหกพันพี่น้อง หนึ่งหมื่นหกพันเด้อเนี่ยครับของให้ดุน ลูกตัวแม่ งามๆเป็นลูกที่สองพี่น้อง อันนี้แม่เขา สายเขาสายเขา
ถึงได้เนาะของนางเนาะถึงจะซื้อเรื่องไหนเนาะ
แมน
ลูกเมียพอไป
ลูกตัวแม่พ่อหมื่นหกหนึ่งนี่เป็นราคาห้องซื้อๆแม่นบ่เนี่ยห้อย
ครับ ตัวอะไรอยู่หน่อยนึง
อืมตัวใดอีกหน่อยหนึ่งตัวใดบ่หลายมันสิรูปสันว่า อืมมืดบังแสง
จับจับใส่กัน
ก็หกสี่หนึ่งเนาะ
สามตัวเด้
มันซื้อสับยากของมึงเนี่ย
ของพ่ออึ้งครับลูกตัว ลูกตัวเมียเดี๋ยวจะไปถามราคาเพิ่นให้พี่น้องเพิ่นขายเท่าไหร่ นี่ลูกเขาเป็นแม่ลูก สามหมื่นห้าพี่น้อง
ก็ว่าบาปหัวเราเลยมาเลย
ครับลูก ครับสามหมื่นห้าครับเพิ่นห้องเอาไว้ ไทยเบิ่งพี่น้องเด้อ ครับของไฟมาด หัว ใส่เนื้อครับรุ่นใหญ่สามหมื่นสองพันครับห้องไว้ตัวนี้ครับ หัวหางลูก เสียเบิ่งพี่น้องเด้อ สูงก็ประมาณร้อยหกร้อยห้าสิบห้าขึ้นครับพี่น้อง สามหมื่นสองพัน อันนี้ก็พอได้ถามเขาครับแล้วก็ ถามราคาคนมาแล้วครับพี่น้อง เอาไทยให้เบิ่ง ครับมาอยู่ข้อกับพ่อหมานพ่อหมานสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
พ่อหมานได้มาจากตัวละมือเนี่ย
โอ้มื้อนี้สี่ห้าตัวครับ
ทั้งสายสายเลี้ยงสาย
สี่ตัว
สายเนื้อสายกันสายนั่นก็มีเนาะ
ครับครับเออแม่ลูกกับมีครับ
เอาอันอันงามๆนี่ก่อน
เอองามๆแม่ลูกครับนี่
แม่ลูกแดงแดงแดงนี่เดีย
ครับแม่ลูกแดงๆนี่แหละครับ
เอ๊ะมันจะเป็นลูกที่ตัวไหนขึ้นพ่อหมานเนี่ย
โอ้ลูกแรกนะครับง้อลูกแรกเขา
เนาะ
ครับ
อืมแม่เขาก็โค้งใหญ่ดีตัวเนี่ย
โครงสร้างดีครับ
แข้งขาดีตัวนี่พ่อหมานเนาะ
แข้งขาก็ดีหางก็ดี
อืม ลูกแม่ก็สูงเติบตัวเนี่ยเนาะร้อยสี่สิบ สี่สิบห้าบวกเนาะ
แม่นอยู่ แม่นอยู่แม่นอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกมีแท้ๆแล้วเนี่ย
แม่น เป็นแม่ลูกครับแม่ลูกมัน
อืมใส่ลูกเขาตัวไหน
ลูกมันตัวท้ายครับตัวแดงเข้ม
เนี่ยลูกตัวแดงๆนี่ตีลูกอ่ะ
ครับครับ
ลูกตัวเมียตีเนี่ย
ลูกตัวแม่ครับ ติดกรอบติดยางดีกว่า
อืม ประมาณเปิดไว้เท่าไหร่ตัวเนี่ย
แม่ลูกผมมาเดียวสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
อืมเปิดไว้อ่ะ
ครับ
อืม
เจ็ดห้าร้อย
หลังดีเนาะ แม่ลูกก็หลังดีๆเลยหลังเปเลยนะครับ
แม่นครับ
จะเป็นลูกหลอดแล้ววะประมาณนี้เนาะบางทรงเนาะ
แม่นอยู่ เป็นลูกหลอดเขาหรอมันว่ามันเข้ม
อันนี้มูนี่เด้อันสาวสายอัน
ตัวสาวมันนั้นรายละหมื่นครับ
ไรละหมื่นเนาะสายเนื้อเนาะนี่เนาะ
ครับใจเนี่ยครับ
อืม ไม่ค่อยชัดเอาประมาณเอาเอาเบอร์มาเนี่ยนะ
โอ้ได้ได้ครับเดี๋ยว
สองหมื่นสองหมื่นเจ็ดเดี๋ยวตัวเนี้ย
ครับสองหมื่นเจ็ดครับ
แม่ลูก ลูกตัวแม่เนี่ย
อืมสองหมื่นเจ็ด
อืม ศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้าสองศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้าเอาครับประมาณครับ นี่แม่ลูกสองหมื่นเจ็ด ประมาณนะครับพอได้ขายนะครับประมาณเด้อ คุณดีมั้งแม่นี่เนาะประมาณเนาะดูเลย
โอ้ยคุณดี
อ่าเชลเล่เบิ่งเชลเล่ตัวนี้ครับ ตัวแม่ตัวนี้แม่ โอ้ อืมเชลเล่แม่งามๆใหญ่เลย เอาพอสูตรตัวเนี่ย
พันไหนเนี่ย
แม่สาวนี่พ่อ
แม่นท้อง
มีลูกพ่อ
ลูกห้าเดือน
พ่อเปิดใจนี่พ่อเอา
เปิดยี่สอง
โอ้เชลเล่อะ
ครับ
โอ้ปาด
สองหมื่นสอง
มีลูกพ่อเดีย
ลูกหมันครับหมันลูก
โอ
ครับบะมันไว้ครับคงเงินทับเลข
้ โอ้สองหมื่นสอง
ครับ
อืมเอาพ่อพ่อบอกเบอร์เนี่ยนะ เบอร์
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์เจ็ดหกศูนย์หกศูนย์หกสาม
หนึ่งศูนย์เจ็ด หกศูนย์หกสามเนาะเอาพ่ออึ้งนะพ่อ
ครับ ก็สูงวันเจ้าละกาก
พ่อสุโอ้ป้าสายโชเล่ครับสองหมื่นกว่ามีลูกพ่อมาเบิ้ง ว้า หนาตึบเลยทับทับประมาณนะพ่อเนาะ สองหมื่นสองครับพ่อสุ ปันชลกาครับตัวหาเราได้ครับเนี่ย ชาวเล่ โอ้สูงใหญ่ ร้อยสามห้า ร้อยสามสิบครับพี่น้อง ร้อยสามสิบบวกลบ ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปตลาดนัดบ้านนาฝายไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำ ครับมื้อนี้ สวัสดีครับ